รองเท้าหาย
อย่าไปวางขวางทางเดิน
อืม
เดี๋ยวรองเท้าหาย
ก็แล้วกัน
เดินไปดิ
เดี๋ยวออกมามันจะหาไม่เจอ โอ้วันนี้หลามไหล ท้องฟ้าเปิด มาสองสามวันนี่ ไม่กล้าออกอากาศชื่อไต้ฝุ่นแต่ละลูก ประเทศชาติบ้านเมืองไม่รู้ใครตั้งมา นักข่าวไม่กล้าออกชื่อไต้ฝุ่น
มางานประจำปีสมุทรปราการ
แวะเลยจ้าแวะเลยครับ